สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาติดสติกเกอร์เครื่องเกม Nintendo Switch Lite กันค่ะ เครื่องของปอยอันนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ จะใช้มาสักพักหนึ่งเนี่ยก็เริ่มอยากจะลองเปลี่ยนสีดูบ้างค่ะ ปอยก็เลยสั่งเป็นสติกเกอร์แบบนี้มานะคะ เป็นสติกเกอร์สีม่วงรูปกระต่ายค่ะ สติกเกอร์อันนี้ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ปอยก็ยังไม่เคยลองติดเหมือนกันค่ะ วันนี้มาลองติดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ค่ะ มาดูที่ตัวสติกเกอร์กันนะคะ ที่ด้านในซองก็จะมีตัวสติกเกอร์แล้วก็เป็นผ้าเช็ดนะคะ ตัวสติกเกอร์ก็จะมีเป็นด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนของด้านหน้าแล้วก็อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ มาเริ่มติดกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ปอยจะเช็ดตัวเครื่องเกมก่อนค่ะ นี่ค่ะ ขั้นแรกก็เช็ดฝุ่นออกนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็ลอกตัวสติกเกอร์ออกมาแล้วนะคะ ลองติดไปบนเครื่องดูเลยค่ะ กะให้พอดีกับปุ่มต่างๆนะคะ นี่ค่ะ พอเล็งตรงทุกปุ่มดีแล้วเราก็ติดตัวสติกเกอร์ลงไปได้เลยนะคะ ติดไปรอบๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวช่องต่างๆก็เว้นมาได้ตรงดีนะคะ นี่ที่ด้านหน้าเสร็จแล้วมาต่อกันที่ด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ แกะตัวสติกเกอร์ออกมานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เล็งให้ตรงกับช่องต่างๆค่ะ แล้วก็วางแปะลงไปนะคะ นี่ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าเล็งได้ตรงดีแล้วก็แปะลงไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวสติกเกอร์อันนี้ค่อนข้างติดง่ายกว่าที่คิดไว้นะคะ ถ้าติดพลาดก็สามารถลอกออกมาติดใหม่ได้ค่ะ ช่องต่างๆก็เว้นได้พอดีนะคะ ถือว่าโอเคเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ติดแล้วดูน่ารักดีเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองใส่เคสสีม่วงที่ปอยซื้อมาเข้ากันดูนะคะ เคสอันนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ นี่ค่ะ พอใส่เคสแล้วก็ดูสวยขึ้นไปอีกนะคะ เพราะว่าจะปิดขอบที่เป็นสีชมพูที่เหลือๆอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ดูเป็นสีม่วงทั้งอันเลยนะคะ นี่ค่ะ สีดูหวานน่ารักมากเลยค่ะ แค่ติดสติกเกอร์ก็เหมือนได้เครื่องเกมเครื่องใหม่เลยนะคะ อันนี้ติดไม่ยากแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ถ้าใครอยากเปลี่ยนสีเครื่องเกมไปแนะนำเลยนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ